สวัสดีครับ พบกับรายการ ดิวสายฟ้าต่อนะครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลด Minecraft กันนะครับ โดยใช้แอปนี้นะครับ คนที่อยากโหลด Minecraft นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเพจไว้ข้างล่างนะครับ แล้วไปหาในเพจผมนะครับ อย่าลืมกดถูกใจให้สักหน่อยนะครับ สักหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้ อัดหน้าจอแป๊บเดียวจะ1 นาทีแล้วนะครับ ถ้าครั้งหน้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะเอาโปรแกรมอัดหน้าจออันนี้ให้พวกคุณได้ลองใช้กันนะครับ เน็ตช้าหน่อยนะครับ รอหน่อยครับ โปรแกรมนี้มันสามารถโหลดเกมฟรีๆได้เยอะนะครับ เกมอะไรที่เสียตังค์ใน Play Store คุณสามารถมาโหลดในนี้แบบฟรีๆได้ แต่ผมจะให้ท่านทุกคนได้ดูก่อนครับ แต่ผมจะไม่โหลด ผมจะโหลดครั้งหน้านะครับ GTA มันก็มีให้โหลดครับ แป๊บนะครับ Minecraft แต่ก่อนมันเคยอยู่ข้างบนครับ เดี๋ยวนี้ตกอันดับเยอะครับ นี่ครับ GTA ไม่ Minecraft ครับ โอ้โห ตอนที่ผมเจอแอปนี้แรกๆยังอยู่ที่2อยู่เลยครับ เดี๋ยวนี้ตกอันดับมาอยู่ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่น่าเชื่อ ไม่มีอะไรครับ แต่มีโฆษณานิดนึงครับ เนี่ยโคตรดี มันอัปเดต ไม่ได้ อะทำไงดี ก็ไม่ต้องเล่นครับ คุณปาโทรศัพท์คุณทิ้งไปเลยครับ ไม่ต้องเล่นครับ อะไรเอ่ยสีขาวตัวใหญ่ ร้องไห้ตลอดพ่อมึงไหมครับ ขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบ พ่อมันครับ พ่อมันจริงๆ นี่นะครับ แล้วก็กดติดตั้งนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมโหลดเสร็จเดี๋ยวผมอัดลงไปให้ต่อนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมไปดูที่เพจผมนะครับ เดี๋ยวผมลงให้นะครับ ไอ้นี่ครับ แอปโหลดมาครับ เดี๋ยวผมลงให้ครับ